หลายทั้งปวง เพื่อเราจะได้รับรู้แล้วก็จะได้มาช่วยกันแก้ปัญหาในอนาคตต่อไป ก็ขอขอบคุณในโอกาสนี้ขอบคุณครับ
นะครับก็ฟังนโมนะครับเอ่อนโมคงสบายใจเพราะว่าผมพิจิตรนี่เซ็นไปแสนสี่หมื่นบาทเบิกให้เกียรติก็พักไปแล้ว เอกสารอยู่บิลลี่เราแจกกันเมื่อกี้นะสองชุดชุดหนึ่งคือวาระการประชุม เอ่อวาระการประชุมหนังสือเชิญประชุมรายงานการประชุม แล้วก็วิธีการดำเนินการของสมาคม แล้วก็ รายละเอียดนะครับชุดที่สองก็คือ รายรับรายจ่ายเกี่ยวกับงานวิรัตเบิร์คิงซึ่งคงจะตรวจสอบวันนี้ไม่ได้มันมืดนะเพราะเอกสารให้กรรมการไปตรวจดูก่อน แล้วก็ พองานสามัญประชุมสามัญใหญ่ประจำปีเนี่ยก็เดือนกุมภาพันธ์เนี่ย เราคงจะไปดูกันก่อนทำกันบ้านมาก่อนแล้วมาสงสัยก็สอบถามกันยังไง แต่นะตโมสบายใจว่าผมมาพี่จิ๋มเซ็นไป หนึ่งแสนสี่หมื่นบาทที่ว่าหนึ่งแสนสี่หมื่นบาทก็เพราะว่า เขาจะหักทางราชการเมื่อเอ้ยทางสิงห์มาก็จะต้องหักค่าแวดค่าอะไรตามระเบียบทางราชการซึ่งเราเบิกจ่ายแล้วผมกับพี่จิ๋มเป็นเบิกจ่าย เพราะเรื่องนี้จะผ่านไปนะครับรายละเอียดต่างต้องไปตรวจสอบดูนะครับ นี่คือเรื่องของงานวิรัตคิงต่อไปในเรื่องของรายรับรายจ่ายสมาคมขอเรียนเรียนเชิญแม่ติ๋มพี่รันครับผม
หวัดดีปีใหม่ทุกๆคนเลยนะจ๊ะ ที่ยังไม่ได้หวัดดีก็หวัดดีด้วย ที่ว่าให้แจงรายรับรายจ่าย ก็คงมีเมื่อกี้เนี่ยที่เขาแจกโพยไปนั่นน่ะเพราะเราเราได้แต่รับอย่างเดียว บกพร่องมากเฮรัญยิก คือแบบที่บอกที่พี่ๆเขากล่าวมาไม่ว่าจูมินกล่าวมาหรือพี่โมพี่อีท เราไม่ได้มี การหาผลประโยชน์ ตอนนี้เราพยายามทำทุกอย่างให้มันลงตัวขอให้ทุกคนเข้าใจและไปอธิบายให้คนอื่นที่ยังไม่เข้าใจว่า ไอ้เรื่องบัตรเนี่ยมันมีปัญหาจากครั้งแรกที่จะ พี่อีทรับมั่งเราส่งไปให้สารวัตรก๊อฟแต่ก่อนเราต้องจ้างเขาทำไอ้นู่นเอ้ยนี่เอ้ยมันอีนงตรงเนงไปหมดแล้วก็มาเจ้าขดทำอะไรทำแต่ตอนนี้ทางสมาคมก็โอเคเนี่ย ให้เจตทำโดยหาเครื่องมาแล้วอะไรแล้ว พวกเราคุยกันแล้วว่า พวกที่ยังไม่ได้บัตร วันนี้มางานบุรพาคุณสามารถรับตรงนั้นเลยหลักฐานคุณมีเพราะตรงเนี้ย